ความรู้เกี่ยวกับโรคเหน็บชา โรคเหน็บชามีสาเหตุมาจากการที่ร่างกายขาดวิตามิน B1 หรือไทอามีน ซึ่งร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้จะต้องได้รับจากการรับประทานอาหารหรืออาหารเสริม โดยวิตามิน B1 จะมีหน้าที่ในการเร่งกระบวนการเผาผลาญอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้ได้น้ำตาลกลูโคส ซึ่งร่างกายจะต้องนำไปใช้ในการเจริญเติบโตและการเหนี่ยวนำของกระแสประสาทในร่างกาย เมื่อขาดวิตามิน B1 จะทำให้เป็นเหน็บชา และทำให้เกิดอาการหลักๆ ได้แก่ หอบเหนื่อย หัวใจเต้นเร็วเป็นต้น พบได้บ่อยในผู้ที่ติดสุราเรื้อรัง หรือผู้ที่รับประทานอาหารดิบและปลาร้า วิธีการป้องกันคือรับประทานอาหารที่มีวิตามิน B1 เช่นถั่วลิสง ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว และงา ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต จมูกข้าวสาลี และรำข้าว เนื้อวัว เนื้อปลา เนื้อหมูไม่ติดมัน ตับ ไต ผักบางชนิด เช่น หน่อไม้ฝรั่ง ฟักทอง กะหล่ำดาว ผักโขม เห็ด นม และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ขอบคุณค่ะ
อ่าตรงนี้ค่ะ